สวัสดีครับ ผมชื่อนาย Sirichai Waiyasap ชื่อเล่นชื่อโอ๊ตครับ ผมเกิดวันที่ สิบสี่ ตุลาคม พศ สองห้าสี่เจ็ด ปัจจุบันผมอายุ สิบเจ็ด ปีครับ ปัจจุบันนะครับผมศึกษาอยู่ที่โรงเรียนอยุธยานุสรณ์ครับ ผมเรียนสายศิลป์คำนวณครับ ผมชอบกีฬาบาสเกตบอลครับ นิสัยของผมนะครับ ก็เป็นคนอยู่ด้วยแล้วมีความสุขและความทุกข์ในเวลาเดียวกันครับ ผมชอบกินกะเพราครับ ผมเอ่อชอบคุยกับเพื่อนแล้วก็เล่นเกมครับ ปัจจุบันนะครับผมมีส่วนสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด เซนติเมตร และน้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบเจ็ด กิโลกรัมครับ หวังว่าอาเจียนและเพื่อนเจี้ยนคงจะไม่งอนกันนะครับ